สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์นะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ พบกับวันนี้นะคะกับครูยุ้ยนั่นเอง จากสัปดาห์ที่แล้วครูคิดว่านักเรียนหลายๆคนก็น่าจะได้ วันนี้จะขึ้นเนื้อหาใหม่ ซึ่งจะง่ายมากๆ ถ้านักเรียนตั้งใจฟังกันนะคะ ไปชมกันเลย เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของส่วนกลับของเศษส่วนนั่นเอง ถามว่าส่วนกลับของเศษส่วนเนี่ยเอาไปใช้ในเรื่องอะไร เอาไปต่อยอดในเรื่องของอะไร นั่นก็คือในเรื่องของการหารเศษส่วนที่เราจะเรียนกันสัปดาห์หน้านะคะ แต่สัปดาห์นี้เราต้องมารู้กันก่อนว่าส่วนกลับของเศษส่วนคืออะไร ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าส่วนกลับของเศษส่วนนั้นก็คือนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยกลับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษครูพูดง่ายๆเลยก็คือให้นักเรียนเนี่ยเอาตัวบนไปไว้ด้านล่าง เอาตัวด้านล่างไปไว้ด้านบน แค่นี้ค่ะ นั่นยังไงคะ มันก็คือส่วนกลับของเศษส่วน ส่วนข้อที่สองนะคะ หลักการของมันครูจะย้ำอีกทีหนึ่งนะคะว่าจำนวนนับอย่าลืมนะคะนักเรียนจำนวนนับมีตัวส่วนนะจ๊ะ ถามว่าตัวส่วนของจำนวนนับคืออะไรนักเรียนจำได้ไหมครูย้ำมาแล้วสองสัปดาห์แล้วค่ะ นั่นก็คือเลขเลขอะไรคะ เลขหนึ่งจำนวนนับส่วนมันคือหนึ่งแต่ถามว่าเขานิยมกันเขียนไหมไม่นิยมเขียนนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ตัวส่วนมันก็คือเรื่องของการหารถูกไหมคะ เมื่อหารด้วยหนึ่งถามว่าหนึ่งหารตัวใดๆก็คือจะได้ตัวนั้นนั่นเอง นี่คือเหตุผลนะคะจำสองข้อนี้ให้ขึ้นใจ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ค่ะ ส่วนกลับของเศษส่วนนะคะ มาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งครูให้ตัวอย่างมาก็คือสามถามว่าสามเนี่ยนะคะ คือจำนวนนับ แล้วครูถามว่าเขียนอยู่ในรูปของเศษส่วนมันก็จะได้เป็นเศษสามส่วนหนึ่งนะคะ ดังนั้นส่วนกลับของสามก็คือเศษหนึ่งส่วนสามนั่นเองนะคะ ให้กับเศษเป็นส่วนนะ ต่อไปข้อที่สองตัวอย่างข้อที่สองนะคะ ครูให้มาก็คือเก้านะคะ นักเรียนอ่านักเรียนคิดค่ะเก้าในที่นี้ที่ครูให้มา ถามว่าเขียนเป็นเศษส่วนได้เป็นอะไรคะ ก็คือเศษอะไรนะคะ ก่อน เศษเก้าส่วนหนึ่งแล้วส่วนกลับของเศษเก้าส่วนหนึ่งของนักเรียนคืออะไรเอ่ย ติ๊กตอกได้ไหมคะ ก็คือเศษหนึ่งส่วนเก้าเก่งมากเลยค่ะ ครูเชื่อว่าหลายคนตอบได้นะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามของครู ครูให้เลขอะไรมาเอ่ย เลขสิบเอ็ดตอบพร้อมกันนะคะสิบเอ็ดก็ยังเป็นจำนวนนับอยู่ ถามว่าสิบเอ็ดเนี่ยเขียนอยู่ในรูปของเศษส่วนได้เป็นอะไรคะนักเรียน ก็คือเศษสิบเอ็ดส่วนหนึ่งดังนั้นส่วนกลับของสิบเอ็ดก็คือเศษหนึ่งส่วนสิบเอ็ดนั่นนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ สี่ค่ะ ข้อที่สี่ครูให้มาก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ ดังนั้นเศษหนึ่งส่วนสี่ส่วนกลับของเศษหนึ่งส่วนสี่ของนักเรียนคือเศษตอบพร้อมกันค่ะ อะไรนะคะ เศษสี่ส่วนหนึ่งเก่งมากค่ะ ครูย้ำเสมอว่าส่วนเป็นหนึ่งเขานิยมเขียนไหมคะ เขาไม่นิยมเขียนดังนั้นเราสามารถเขียนได้อีกตัวหนึ่งก็คืออะไรคะ ก็คือสี่ตัวเดียวนะคะคำตอบคือสี่นะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้าครูให้มาคือเศษหนึ่งส่วนสิบสามนะคะ ดังนั้นถามว่าเศษหนึ่งส่วนสิบสามส่วนกลับคืออะไรนะ ตอบพร้อมๆกันค่ะ คือเศษสิบสามส่วนหนึ่งเก่งมากเลยนะคะ อ่ะเศษสิบสามส่วนหนึ่งเนี่ย หนึ่งตัวส่วนนิยมเขียนไหมคะ ไม่ ดังนั้นเราต้องทำไงคะ ถ้าไม่นิยมเขียนเราก็ตอบข้อนี้คือสิบสามเฉยๆนะคะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ ข้อที่หกครูให้มาคือเศษหกส่วนสิบเจ็ดค่ะ เศษหกส่วนสิบเจ็ดส่วนกลับของเศษหกส่วนสิบเจ็ดคือเศษเศษสิบเจ็ดส่วนหกเห็นไหมครูบอกแล้วง่ายนะคะ ข้อสุดท้ายข้อที่เจ็ดแต่ยังไม่ท้ายสุดนะคะ ยังมีเนื้อหาต่ออีกนิดนึง ข้อที่เจ็ดค่ะครูให้มาคือเศษสิบห้าส่วนสิบสี่แล้วครูถามว่าเศษสิบห้าส่วนสิบสี่ส่วนกลับคืออะไรคะนักเรียน เศษอะไรเอ่ย เศษ สิบสี่ส่วนสิบห้าเก่งมากเลยเห็นไหมคะ ง่ายๆหลักการที่ครูให้ไปคือเหมือนเมื่อกี้เลยหนึ่งให้นักเรียนกลับเศษเป็นส่วนและกลับส่วนเป็นเศษนะคะ นี่คือส่วนกลับนะ เดี๋ยวเราจะไปดูเนื้อหาในเรื่องของถัดไป ซึ่งยังไม่ได้จบนะคะ ก็ยังอยู่ในเรื่องของส่วนกลับอีกนะคะ อ่าต่อไปนะคะไปดูผลคูณของเศษส่วนกับส่วนกลับกันเลยนะคะครูแอบกระซิบบอกนิดนึงนะคะว่าคำตอบของแต่ละข้อเนี่ยไม่ต่างกันเลยดังนั้นมาพิสูจน์กันค่ะว่าที่ครูพูดเนี่ยจริงหรือเปล่านะคะไปดูกันเลยค่ะข้อที่หนึ่งนะคะอ่ะข้อที่หนึ่งครูให้มาคือเศษหนึ่งส่วนสามนะคะถามว่าวิธีทำของเศษหนึ่งส่วนสามทำได้อย่างไรไปดูกันเลยค่ะครูย้ำอีกนิดนึงก่อนที่เราจะไปแสดงวิธีทำครูย้ำบอกว่าข้อนี้ให้เรามาดูเรื่องของผลคูณของเศษส่วนนะคะกับคำว่าส่วนกลับ ดังนั้นข้อที่หนึ่งวิธีทำ ครูเริ่มเลยนะ วิธี ทำครูจะพยายามเขียนให้สวยนะคะจะพยายามเนาะ อย่าว่ากันนะคะ ถ้าครูเขียนไม่สวย อ่ะ ขีดเส้นใต้สองเส้นเพื่อความเรียบร้อยนะคะ ต่อไปค่ะวิธีทำเศษหนึ่งส่วนสามเศษส่วนของเราที่เราได้มาคือเศษหนึ่งส่วนสามแล้วครูบอกว่าไปคูณกับอะไรคะ ส่วนกลับส่วนกลับของเศษหนึ่งส่วนสามก็คือไปคูณด้วยเศษสามส่วนหนึ่งนะคะ ดังนั้นได้เท่ากับเป็นเศษหนึ่งส่วนสามไปคูณด้วยเศษสามส่วนหนึ่งดังนั้นผลลัพธ์ครูย้ำแล้วนะคะ หลักของการคูณเศษส่วนนักเรียนจำได้ไหมคะ สัปดาห์ก่อนหน้านี้ครูบอกว่าหลักของการคูณเศษส่วนหนึ่งให้ดูว่าตัดทอนกันได้ไหม ถ้าตัดทอนได้เป็นไงคะ ให้ตัดทอนกันก่อน ข้อที่สองในกรณีที่ตัดทอนไม่ได้นี่ครูทบทวนนะ ให้ทำไงคะ ให้นำตัวเศษไปคูณตัวเศษตัวส่วนไปคูณตัวส่วน มาดูค่ะ มาดูคู่ที่หนึ่งเลย คู่ที่หนึ่ง หนึ่งกับสามตรงนี้ ตัดทอนได้ไหมคะ ไม่ได้เยี่ยมมากเลยเห็นไหมนักเรียนเริ่มจะตัดกันได้แล้ว คู่ที่สองค่ะ ที่คู่ที่สองคือเศษสามส่วนหนึ่งคู่นี้ตัดทอนได้ไหมคะ ไม่ได้อีกถูกไหมคะ ไม่มีแม่ไหนมาหารสามและหนึ่งลงตัวไม่นับแม่หนึ่งนะ ต่อไปไปดูคู่ที่สามค่ะหนึ่งกับหนึ่งตัดทอนได้ไหมหนึ่งกับหนึ่งเขาไม่นิยมตัดทอนนะคะ เพราะเมื่อไหร่ที่หนึ่งหารหนึ่งผลลัพธ์ก็ยังเป็นหนึ่งเสมอนะคะ ต่อไปคู่ที่สี่คืออะไรคะสามกับสามแล้วสามกับสามมีแม่ไหนบ้างหารสามกับสามลงตัวมีไหมคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ติ๊งเจอแล้วคือแม่สามนั่นเองนะคะ ดังนั้นครูตัดสามบนกับสาม สามล่างนะ แม่ที่หารสามลงตัวท่องแม่สามค่ะสามหนึ่งสามด้านบนใส่หนึ่งสามหนึ่งสามด้านบนใส่หนึ่งก็จะเหลือเป็นอะไรคะนักเรียน ด้านบนก็จะเหลือเป็นหนึ่งคูณหนึ่งส่วนด้วยอะไรเอ่ย ส่วนด้วยอะไรคะ ด้านล่าง ด้านล่างคือ ด้านล่างคืออะไรคะ ด้านล่างก็จะเหลือหนึ่งคูณหนึ่งเหมือนกัน มาจากไหนครูชี้ให้ดูนะ มาจากตัวนี้ค่ะหนึ่งคูณหนึ่งด้านบน แล้วก็ด้านล่างก็คือมาจากสองตัวนี้เหมือนกันนะคะ แล้วถามว่าหนึ่งคูณหนึ่งเท่าส่วนด้วยหนึ่งคูณหนึ่งเนี่ย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ก็มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนหนึ่งถามว่าครูย้ำแล้วว่าส่วนเป็นหนึ่งเขานิยมกันเขียนไหมคะ ไม่นิยมเขียน พอไม่นิยมเขียนทำไงคะ ให้ตอบได้เลยคือตอบด้านบนคือหนึ่งนะคะ ดังนั้นข้อนี้ข้อนี้นะครูตอบได้เลยนะคะคำตอบของครูคือหนึ่งนะคะ อ่าคำว่าตอบดังนั้นครูขีดเส้นนิดนึง นะคะ อา อาจจะไม่สวยเนาะอย่าว่ากันนะคะ ต่อไปไปดูข้อถัดไปข้อที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อที่สองครูให้มาคือสิบห้า สิบห้าในที่นี้วิธีทำค่ะ อ่า วิธี วิธีทำนะคะ เขียนก่อนเลย วิธีทำแล้วก็เป็นไงคะ อย่าลืมขีดเส้นใต้นะคะ อ่ะดังนั้นสิบห้าเขียนเป็นเศษส่วนได้เป็นเท่าไหร่คะ สิบห้าส่วนด้วยอะไรเอ่ยส่วนด้วยหนึ่งไปคูณด้วยอะไรคะหนึ่งไปคูณด้วยส่วนกลับคือหนึ่งส่วนสิบห้า นะคะอ่ะเท่ากับ อ่ะเท่ากับเท่าไหร่นะคะเท่ากับอ่ะยังเป็นตัวเดิมนะก็คือเศษสิบห้าส่วนหนึ่งไปคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสิบห้า ครูบอกแล้วค่ะหลักของการคูณตัดทอนได้ไหมไปดูคู่แรกกันค่ะหนึ่งส่วนสิบห้าตัดทอนได้ไหมคะไม่ได้ข้ามนะคะ อ่าหนึ่งกับสิบห้าตัดทอนได้อีกไหมไม่ได้ข้ามค่ะคู่ที่สาม หนึ่งกับหนึ่งครูบอกเมื่อกี้ว่าเขานิยมตัดไหมคะไม่ก็เป็นไงคะข้ามเหมือนกันนะคะต่อไปไปดูสิบห้ากับสิบห้ามีแม่ไหนบ้างที่หารสิบห้าและสิบห้าลงตัวค่ะนักเรียนแม่ที่เยอะที่หารได้มันมีหลายแม่นะคะดังนั้นตัวที่หารได้มีตั้งแต่แม่สามแม่ห้าและแม่สิบห้าค่ะดังนั้นครูจะเลือกแม่ที่เยอะที่สุดคือแม่ แม่แม่สิบห้านั่นเองนะคะไปตัดกันเลยแม่สิบห้าอ่ะครูตัดสิบห้ากับสิบห้าครูท่องแม่สิบห้าเลย ทำไมครูเก่งจังเลยไม่ครูไม่ได้เก่งนะคะแต่ว่าสิบห้าคูณอะไรแล้วได้สิบห้า สิบห้าคูณอะไรคะสิบห้าคูณหนึ่งได้สิบห้าตรงนี้ครูเขียนเลขหนึ่งนะด้านบนส่วนด้านล่างสิบห้าคูณอะไรได้สิบห้าอีกคะสิบห้าคูณหนึ่งนะคะเดี๋ยวข้อถัดไปครูเริ่มรัดนะแต่ข้อนี้ครูให้เห็นภาพก่อนนะดังนั้นคำตอบของครูก็จะเหลือเป็นเท่ากับเท่าไหร่คะด้านบนก็จะเหลือเป็นหนึ่งคูณด้วย หนึ่งนะคะไปส่วนส่วนส่วน ส่วนด้านล่างด้านล่างของครูก็จะเป็นเหลืออะไรคะก็เหลือหนึ่งคูณหนึ่งเหมือนเดิม ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยก็เท่ากับหนึ่งส่วนหนึ่งถามว่าเศษหนึ่งส่วนหนึ่งคำตอบคือตอบเท่าไหร่คะนักเรียนตอบหนึ่งอ่าดังนั้นข้อนี้ครูก็ไปตอบได้เลยนะคะ คำตอบข้อนี้เป็นไงคะครูไปตอบได้เลยนะเอ๊ะ นี่มาข้อที่สองแล้ว นักเรียนสังเกตเห็นอะไรหรือเปล่าคะ สังเกตเห็นอะไร ย้อนกลับไปดูข้อเมื่อกี้ย้อนกลับ สังเกตเห็นอะไรคะคำตอบ ย้อนกลับมาคำตอบเป็นไงคะ อ่าเก่งมากค่ะนักเรียนคำตอบเหมือนเหมือนกันนะคะ จริงหรือเปล่า ตัวเศษส่วนจะไปคูณกับส่วนกลับแล้วคำตอบจะเหมือนกันทุกข้อจริงๆหรือเปล่าคะคุณครูอันนี้ต้องไปพิสูจน์ต่อไปค่ะพิสูจน์ไปเลยข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามครูให้มาคือเศษห้าส่วนเก้าทำไงก่อนวิธี ทำนะคะวิธีทำ อ่ะ อย่าลืมขีดเส้นนะครูจะย้ำอยู่เสมอนะคะ ขีดเส้นอ่ะต่อไปนะคะเศษห้าส่วนเก้าเศษห้าส่วนเก้าครูก็นำเศษห้าส่วนเก้า ไปคูณคูณกับอะไรคะส่วนกลับของเศษห้าส่วนเก้าตอบพร้อมกันค่ะคือเศษเก้าส่วนห้านะคะเท่ากับเท่ากับอะไรคะเท่ากับเศษห้าส่วนเก้าไปคูณด้วยเศษเก้าส่วนห้า รอบนี้ไปดูค่ะว่าตัดทอนกันได้ไหม อ่ะคู่ที่หนึ่งค่ะ คู่ที่หนึ่ง ห้ากับเก้าตัดทอนได้ไหมคะไม่ได้เก้ากับห้าล่ะคะตัดทอนได้ไหมคะข้อนี้ก็ไม่ได้อีกแล้วทำไงคะไปดูคู่ที่สามกับคู่ที่สี่นะคะคู่ที่สามของครูครูยังไงคู่ที่สามคือห้ากับห้าถามว่าห้ากับห้าตัดทอนได้ไหมคะนักเรียนพร้อมกันตอบพร้อมกันคือได้คือแม่ไหนคะที่หารห้าและห้าลงตัวคือแม่ห้าอ่ะครูตัดท่องแม่ห้าค่ะ ห้าหนึ่งห้าห้าหนึ่ง ห้า ต่อไปคู่ที่สี่ค่ะคู่ที่สี่ของครูคือเก้ากับเก้ามีแม่ไหนบ้างที่ตัดเก้าและเก้าลงตัว มีไหมคะมี สังเกตนะคะคือแม่เก้าครูท่องแม่เก้านะเก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้า อ่าสิ่งที่นักเรียนเห็นนะคะสิ่งที่นักเรียนเห็นดังนั้นตรงนี้เท่ากับด้านบนของครูก็จะเหลืออะไรคะ หนึ่งคูณหนึ่งส่วนด้วยอะไรคะหนึ่งคูณหนึ่งด้านล่างเท่ากับหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งคูณหนึ่งเท่ากับเศษหนึ่งส่วนอะไรคะหนึ่งดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือตอบอะไรเหมือนกันคะตอบหนึ่งดังนั้นครูตอบเลยนะ ตอบนะคะยากหรือง่ายเอ่ยครูว่าเรื่องนี้ครูบอกแล้วนะครูกระซิบบอกเมื่อ ต้นชั่วโมงแล้วนะคะว่า มันเป็นไงคะง่ายมากๆเลยนักเรียนทำได้แน่นอนนะคะ อ่าไปดูข้อสุดท้ายกันเลยค่ะจากเมื่อกี้จากสามข้อที่ผ่านมานักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้างว่าคำตอบของแต่ละข้อที่ได้มานั้นคำตอบเป็นอะไรเอ่ยคะเป็นอะไรนะเป็นหนึ่งนั่นเองนะคะดังนั้นไปดูข้อสุดท้ายเดี๋ยวรอบนี้ข้อสุดท้ายครูขอใช้วิธีลัดนิดหนึ่งลัดยังไงคือขยับขั้นตอนตัดขั้นตอนบางขั้นตอนออกไปนะคะเพราะว่านักเรียนมีความรู้จากข้อหนึ่งข้อสองข้อสามมาแล้วดังนั้นวิธีที่จะง่ายนะคะไปดูข้อที่สี่ค่ะครูให้มาคือเศษสิบสองส่วนสิบเอ็ดวิธีทำนะคะ วิธีทำ ดังนั้น อ่ะไปดูกันเลย นะคะ อ่ะเศษสิบสองครูก็มาเขียนนะเศษสิบสองส่วนสิบเอ็ดครูบอกว่าคูณกับส่วนกลับก็คือไปคูณด้วยอะไรนะคะตอบครูดังๆค่ะ คูณด้วยอะไรนะ เศษสิบเอ็ดส่วนด้วยสิบสองเก่งมาก เห็นไหมเริ่มได้แล้วค่ะ เท่ากับเท่ากับเท่ากับเท่าไหร่คะ เศษสิบสองส่วนสิบเอ็ดไปคูณด้วยอะไรคะ เศษสิบเอ็ดส่วนสิบสองตัดทอนได้ไหมครูย้ำนะ ข้อที่หนึ่งคู่ที่หนึ่งคู่ที่หนึ่งคืออะไรคะสิบสองกับสิบเอ็ดมีแม่ไหนหารสิบสองและสิบเอ็ดลงตัว ไม่มีข้าม สิบเอ็ดกับสิบสองมีแม่ไหนหารสิบเอ็ดและสิบสองลงตัวอีกมีไหมคะไม่มีอีกแล้วเป็นไงคะข้ามต่อไป คู่ที่สามคือสิบสองกับสิบสองมีแม่ไหนหารสิบสองและสิบสองลงตัวมีไหมคะมีตอบครูดังๆจากการสังเกตคือแม่ สิบสองครูตัดนะดังนั้นครูต้องท่องแม่ไหนคะนักเรียนครูต้องท่องแม่สิบสอง สิบสอง หนึ่ง สิบสองตรงนี้นะด้านบนค่ะด้านล่างก็จะเป็นสิบสอง หนึ่ง สิบสองต่อไปไปดูคู่สุดท้ายค่ะสิบเอ็ดกับสิบเอ็ดมีแม่ไหนบ้างที่หารสิบเอ็ดและสิบเอ็ดลงตัวคะ มีไหมมีนะคะครูตัดต่อนะ แม่ที่หารสิบเอ็ดและสิบเอ็ดลงตัวคือแม่สิบเอ็ดดังนั้นท่องแม่สิบเอ็ดค่ะสิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด ดังนั้นคำตอบก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยครูจะลัดแล้วนะคะดังนั้นนักเรียนสังเกตนะคะว่าด้านบนของนักเรียนก็จะได้เป็นเศษหนึ่ง หนึ่งไปคูณกับหนึ่งคือด้านบนแล้วก็ล่างไปคูณกับล่างคือด้านบน นี่คือผลลัพธ์นะคะดังนั้นครูก็จะตอบได้เลยค่ะว่าผลลัพธ์ของครูก็จะตอบเป็นเท่าไหร่คะคำตอบของครูได้เป็นหนึ่งเลย นะคะหรือถ้านักเรียนไม่อยากลัดอีกอ่ะครูเสริมให้เป็นหนึ่งส่วนหนึ่งก่อนก็ได้นะคะเศษหนึ่งส่วนหนึ่งแล้วค่อยไปตอบเท่ากับเท่าไหร่คะคือหนึ่ง นะคะดังนั้นไป ตอบได้เลยนะคะดังนั้นคำตอบไม่ยากแล้ว ง่ายนิดเดียวเห็นไหมเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ง่าย นะคะ อ่าตอบหนึ่ง วันนี้นะคะ ให้นักเรียนครูก็จะให้ใบงานไปนะคะก็ให้นักเรียนนะคะตั้งใจทำเพราะมันคือเรื่องที่ง่ายมากๆในเรื่องของเศษส่วนแล้วนะคะซึ่งจะนำเรื่องนี้ไปต่อยอดกับอาทิตย์หน้าถ้านักเรียนทำเรื่องนี้ได้อาทิตย์หน้าก็สบายเหมือนกันนะคะดังนั้นให้นักเรียนนะคะช่วยดูแลสุขภาพด้วย ล้างมือเป็นประจำนะคะว่าจะออกไปไหนก็คือล้างมือติด มีเจลแอลกอฮอล์ติดตัวไว้ด้วยนะคะพอจะออกไปจับนู่นนี่นั่นก็คือให้ฉีดสเปรย์หรือล้างด้วยเจลแอลกอฮอล์ล้างมือให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ก่อนออกจากบ้านทุกครั้งให้เป็นไงคะสวมหน้ากากอนามัยนะคะเพื่อความปลอดภัยของตัวนักเรียนเองและเราก็จะได้กลับมาเจอกันเร็วๆเพราะครูยุ้ยคิดถึงมากๆแล้วนะคะครูยุ้ยอยากเจอนักเรียนทุกคนเลยนะคะ อ่ะแล้วเราค่อยเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะบ๊ายบาย